โอ้ โอ้โอ้รอบตัวเรา อ่า คนเครียดอีกแล้วนี่มันแก๊งชายขี้อายเครียดแต่ว่าเออตัวใหญ่กว่าชายก็เยอะเลยแฮะโอ้ยชุบ เขาบอกว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกไม่ปลอดภัย มีสองอย่างคือ เราต้องหนีหรือไม่ก็แบบว่า เอ่อเข้าร่วมเนียนฉันก็ต้องเนียนทำเนียนที่สุดแล้วแบบพวกเขาจะคิดว่าเราเป็นพวกน่ะแล้วจะไม่ทำอะไรเรางั้นเริ่มเลยทำยังไงอะนั่งเครียด เอ นั่ง นั่งเครียด ต้องต้องขยับตัวตามจังหวะเขาด้วยถึงจะถูกชื่อ เออ เออต้องร้องไห้ด้วยใช่ไหมน่ะทุกคนคิดว่าถ้าชายก็ทำวิธีนี้จะ work หรือเปล่าน่ะถ้าคิดว่า work กดหนึ่ง ถ้าคิดไม่ work กดสองแต่ชายก็ว่าน่าจะ work นะเอ๊ะ เอ๊ะเชบเพิ่มเนียนเชบ เออเออเออ เออเออเออ เออเครียด
ว้า
มันเครียด
ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ใครร้องไห้โอ้ตัวใหญ่
เครียด เออเออ
ว้า
เออ
ว้าตัวใหญ่
เออ เออ
ว้าตัวสีแดง
เออ เออเครียด
แล้วชายเกิลเธอร้องไห้ทำไมเอ้า
เออเครียดน่ะเครียด
เธอจะเครียดทำไมน่ะ
เราเอ้ยแน่มันนี่ถ้าเรา อยู่แบบแตกต่างเขาจะคิดว่าเราไม่ใช่ผู้เอ้ย เครียดเครียดเครียดต่อเครียดต่อไปเครียดต่อไปเนียนเนียน
เครียดเครียด
เนียนเครียด
เครียด
เครียด โอ้คนคลั่งไปแล้วหนึ่งเออเครียดต่อเครียดต่อเห็นไหมฉันก็บอกแล้ว ถ้าแบบว่า อย่างเงี้ย เราเน้นเข้าร่วม
เขาไปไหนของเขาน่ะชายเกิล
ลงน้ำไปแล้ว
อ๋อการคลายเครียดที่ดีก็คือการวิ่งลงน้ำจะได้เย็นสดชื่น ใช่ไหมเนาะตอนนี้ก็ลงน้ำด้วยกันเลย
ใช่ โอ้โอ้คือฉันก็เออเออเนียนเนียนพยายามเนียนอยู่เครียด เครียด
เออ
เออ เอ๋ เฮ้ยชายก็ว่าเนียนแบบนี้ได้ผลอยู่แฮะพวกเขาคิดว่าชายก็เป็นพวกนะทุกคน <laughs> วิ่งด้วยวิ่งด้วย
วิ่ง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 
<laughs> ฉันว่าเรารอดแล้วแหละถึงแม้พวกเขาจะตัวใหญ่แต่ว่าเมื่อเขาคิดว่าเราเป็นพวกเราก็รอด อย่า
โอ้ถ้าสองตัวนี้ล่ะ
เขาค่อยๆลุกขึ้นมา
โอ้ลุกขึ้นอย่างช้าๆว้าย
เว้ ยบันนี่เธอไม่เนียนไงเอาฉันนั่งต่อเลยเธอเพิบเห็นไหมความไม่เนียนเป็นเหตุ เธอเพิบ เนียนแค่ไหนถามใจเธอดูเอาเอาอยู่อยู่เชคก็รอดแล้วทุกคน พวกเขาคิดว่าเชคก็เป็นพวกงั้นเชคก็ขอหนีไปหอคอยก่อนละกันนะบันนี่เธอรีบเกิดใหม่หน่อยนะเรารีบไปหอคอยเลยโอ้โอ้โอ้อะ เย้ยอาจารย์ตายแล้วตายแล้วเชคก็ว้ายอ้าว เออก็คิดว่าเห็นเป็นพวกแล้วเชียวทำไมมาวิ่งผลักกันอย่างนี้ล่ะ สงสัยจังหวะที่ชายก็วิ่งออกไปมันคงแบบว่าจับสังเกตได้ว่าไม่ใช่พวกมันน่ะไม่น่าเลยน่าจะนั่งเครียดต่อไป เออเมื่อตะกี้ชายก็ โดนจัดการอยู่กลางเขาวงกตรอบนี้ก็เกิดใหม่อีกรอบอยู่ใกล้ๆเอคุณพี่ใหญ่คนนี้เลยแฮะชายขี้อายตัวโตตัวยักษ์พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ โอ้ รอบนี้ขอย่องออกไปละกันนะ ทำเนียนไม่รู้เนียนไหวไหมแต่ขอย่องออกไปอย่างช้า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 ๆให้เขาจับสังเกตไม่ได้ ชื่อพึบเขาเคลื่อนที่ชื่อพึบโอเค ออฟ ชื่อพึบพึบสไลด์ โอเคโอเค
เจ้า
อ๊บโอ้ยเบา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  ชื่อพึบ
โอ้โอ้มันเดินมันเดินอยู่สองตัวน่ะชายเกิล
ใช่นะสิ
เดินไปนั่ง มันเดินไปนั่งตัวหนึ่ง โอ้โอ้นั่งสองตัวแล้ว
นั่งนั่งยืนยืน
โอเค
มีบริวาร
โอ้โอ้เออตัวตัวนี้มันเดินมาทำไมเนี่ย เราไปทำอะไรให้มันเหรอ เอ้า
อ้าว
มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้า
อ๋อ ช่วยด้วย
แย่แล้วโอ้บันนี่อุ้ยเขาเขาแบบว่ากำลังกระซวกเธออยู่เลยนะฉันเห็นเขากำลังควักไส้ควักพุงเธอนะเมื่อกี้
ฮะ ชายเกิล พาบันนี่ออกไปด้วย
เอ้า เออโดดพลาดโดดพลาด เดี๋ยวเขาดึงฉันเดี๋ยวฉันดึงร่างเธอแป๊บ เจอแล้วเจอแล้ว เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยถ้าอยู่ข้างล่างนั้นเธอไม่น่าจะเหลือ ตับไตไส้พุงนะ จะว่าไปนี่ชายขี้อายหรือกระสือหรือโอ้ล่วง เชื่อเพิ่ม โอ้งั้นบันนี่เธอไปกับฉันเลยละกันนะ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เคเคเค ตามฉันมาติดติด ฉันจะพาเธอไปเองอ้าว ตกซะแล้วโอเคงั้นเดินในเขาวงกตด้วยกันนี่แหละเพราะพวกเขายังไม่ตื่นพวกเขายังไม่เห็นฉันว่าฉันอยู่ในเขาวงกต โอ้บันนี่หัวเธอยังดีอยู่หรือเปล่าฉันรู้สึกว่าหัวเธอแบบเออกระแทกโอ้ตันนะตันนะตันนะตันเย่เย่แล้วเย่แล้ว โอ้ เธออาจจะโดนกระแทกมากไปนิด
ฮิวชายเกิล ฮิวฮิวบันนี่ก่อน
ฮิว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 โอเคโอเคเดี๋ยวฉันปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจให้เออจะเออปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแล้วปั๊ม
ฮิว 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 ฮิวฮิว
เออ
อ้อฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เอ้า ทุกอย่างในร่างกายเธอยังอยู่ครบใช่ไหม
ฮิว เออรู้สึกว่าขาดใจไปน่ะชายเกิล
โอ้
<chuckles>
ฉันต้องเพราะฉะนั้นเธอต้องการใจ ทุกคนส่งใจให้บันนี่ด่วน
สิ่งเดียวที่บันนี่ไม่มีก็คือสมองหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่ฮ่า
<laughs> เฮ้ยเอ๊ะถ้าถ้าบันนี่ขาดใจเพราะฉะนั้น
สี่บวกสี่เท่ากับ เก้า วิ่ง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 ทางกัน
ส่งใจเอ้าตัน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 ฉันวิ่งกลับทางเดิมอีกแล้วส่งใจให้บันนี่ด่วน
วิ่งกลับวิ่งกลับ ส่งใจมาให้ฉันด้วยเออวิ่งเป็นวงกลมวิ่งเป็นวงกลม <laughs> วิ่งตามใจเกิลวิ่งตามใจเกิล
เออเออ เอาเธอวิ่งตามฉันอยู่เหรอเธออยู่ดีเธอก็หายไปจากสายตา
วิ่งตามใจเกิล เออชายเกิลหายไปแล้ว
เอ้า
อ่ากลับมาที่เดิมที่ตัวพวกนี้มันนั่งอยู่ไม่เป็นไร
เอ้า
บันนี่จะช่วยให้ พวกมัน ย่า
เธอทำอะไรนะ
โอ้อะไรหล่นมาจากท้องฟ้าไม่รู้ด้วยแฮะ
เอ้า เอ้าเดี๋ยวฉันจะรีบไปหอคอยให้ไวที่สุดแล้วช่วยเธอนะ
เฮ้โอ้มันวิ่งใหญ่เลยชายเกิล
เอ้า เสียงโหยหวนมาก
เสียงโหยหวนมากไปแล้ว
โอ้โอ้ดีนะฉันโดดขึ้นมาทันน่ะมันกำลังมาตามฉันเลยโอ้โห เย้ย
โอ้บันนี่ถึงหอคอยแล้ว
เย้ยแย่แล้วฉันล่วงลงมาข้างล่างเออทำไมเธอไปหอคอยไวจังแฮะเมื่อกี้ โอ้ยตัวใหญ่ก็กำลังตื่นเลยน่ะ
กระโดดแบบดิจิตอลน่ะดิจิตอลดิจิตอลโอ้ชายเกิลมันกำลังมาแล้วเร็วรีบวิ่งมาแล้ว
เย้ย เย้ยฉันมาทางถูกไปฉันมาทางถูกหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้รีบกันรีบกัน
ว้าวเสียงมันมาแล้วตามข้างหลังฉันมาติดติดไม่รอดแล้วจ้า
กันกันกัน กัน
เอ้า
ชายเกิลอยู่ไหน
ฉัน ตุยในเขาวงกตไปเรียบร้อย
ตรงไหนของเขาวงกต ว่าบันนี่จะไปช่วยเล่า
เอ้าฉันนั่งอยู่กับมันโอ้มันกำลังวิ่งไปหาเธอโอ้โอ้
เออชาฟ้าฟ้าฟ้า เทพบุตรบันนี่สุดหล่อมาแล้ว
เอ้า
กระโดด
นี่มัน
ครับกระโดด
เทพบุตรขี่ม้าขาวเอ้า เอ้า
พร้อมนะชายเกิลไป
พร้อม ชุบชีวิตฉันด้วย
เชฟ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  เออใช่ใช่
ผัดกันชุบผัดกันชุบชีวิตค่อยไปชุบค่อย
เฮิบกระโดด
ค่อยเอ้าเอ้า
กระโดด
เอ้า
กระโดด
เอ้าเอ้า
วับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ได้ยินเสียงมันโหยหวน
เย
ลงไปไม่ได้แฮะ
้ย
อย่างนี้ต้องกระโดดและปีนเออ
เออค่อยๆพาค่อยๆไต่ขึ้นไปว้าว อย่างกับมดเลยนะ
ไหนดูสิว้าย
เอ้าเอ้ย
ขนลุกเลยน่ะ
เอ้ยขนลุกสู้
เออเออเออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไม่ต้องห่วงชายเกิลเออ
เออ
โอเค
เฮ้ยมันกำลังเข้ามาชุบชุบชุบตื่นละ
ตื่นเลย ชุบชุบด่วนมีใบ
เอาฉันตื่นแล้วอ้าวตายแล้วเอาอะไรวะอะไรเนี่ย
โอ้มันมาได้ตัวหนึ่ง ชายเกิลเธอเอาอีกแล้วว้า
เฮ้ยโดนชุบปุ๊บตื่นปั๊บโดนฟาดปั๊บหลับปุ๊บเลยน่ะ
ย
เอาในที่สุดฉันก็ขึ้นมาข้างบนได้โอ้ว่าแต่มันพวกมันหาย
โอเค ดีมากชายเกิลบันนี่กั้นไว้บันนี่กั้นไว้แล้ว
หายไปไหนกันหมดแล้ว เออมันกลับไปที่เดิมแฮะ
ปลุก ปลุกพลัง ย่าปลุกตัวใหญ่ ตุ้ม มันไม่ยอมฟื้นแฮะอีกทีนึงอีกทีนึง
เอ๊ะใช่
นี่ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เอ้ามันกำลังมากันโอ้ทางนู้นก็วิ่งใหญ่เลยแฮะวิ่งกันเต็มเขาวงกต
โอ้ตัวใหญ่แล้วชายเกิล
เออตื่นแล้วแต่ว่าโอ้บันนี่เธอดูตัวในน้ำสิฉันว่าความเย็นมันแบบว่าทำให้ความเครียดหายไปน่ะ
โอ้จริงด้วยแฮะมันวิ่งเล่นสบายใจโอ้ชายเกิลมันวิ่งมาแล้ว
โอ้
ตัวที่อยู่ในของกดน่ะ
เอ๊ะกำลังมากำลังเดินหน้ามาแล้วโอ้บันนี่เราพะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เราเรา เราผนึกมันได้ไหม
เราไม่ต้องผนึกหรอกชายเกิลเราจัดการด้วยระเบิดก็จบง่ายมากเลยนะ
ง่ายมากเลยใช่ไหมน่ะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วจ้า
นี่เลยฮอลลี่ฮอลลี่ hand grenade
โอ้โอ้
อ้าวมันข้ามมาได้
อ้าวหลุด
ว้า
หลุด
ยโอ้
โอ้ยเออ อ้าวบันนี่เธอยิงฉันเหรอ
ชายเกิลเธอโดนสะเก็ดระเบิดหรือเปล่า
โอ้สงสัยฉันโดนสะเก็ดระเบิดน่ะ
โอ้ไม่มันสุดยอดมากเลยนะตัวพวกนี้แต่ทุกคนอย่าลืมนะ ว่าเราทำจิตใจให้เบิกบานไม่ควรเครียด
ถูกต้อง
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ